สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้บุ๋มจะมาเก็บใบมะกรูดนะคะทุกคน แล้วก็จะมาอัปเดตมาตอบทุกคำถามนะคะว่าเราต้องคลุมใบมะกรูดไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอันนั้นหน้าหนาว แต่ก็คือบุ๋มก็บ่ได้คลุมอีหยังเด้อจ้าทุกคน บ่ได้คลุมเลย เพราะว่าเอาไว้ในอันนั้น นี่ก็คือหลังจากที่อากาศติด-6 -7 มา 2 อาทิตย์ เกือบ 3 อาทิตย์ติดต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือฟักแม้วของบุ๋มเด้อค่ะ นะคะ ในสภาพนี้จ้ะ อันนั้นก็คือ อันนี้ยังก็ อันไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ไอ้มะตูมแขกเด้อจ้ะ เขาก็จะเหี่ยวๆ นิดๆ แล้วอันนี้ก็คือผักแพวนะคะทุกคน มันก็จะสลบไปบางช่วงนะคะ บางไอ้นั่น แต่ว่าอันนั้นคิดว่ารากเขาก็ยังโอเคอยู่ค่ะ เพราะว่านี่นะคะ นี่จ้ะ ฟักแม้วที่เอาทิ้งไว้ตรงนี้นี่ก็คือไหม้หมดค่ะ นี่ก็คือใบที่เขาไหม้เขาตายเด้อค่ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็คือมะกรูดนี่ก็ยังสวยงามอยู่คือเก่าเด้อค่ะทุกคน นี่จ้ะ ยังเขียวขจีอยู่เหมือนเดิม นี่จ้ะ ผมจะมาเก็บใบมะกรูดเด้อค่ะทุกคน ไปทำน้ำพริก พอดีอันนั้นอยากกินแจ่วบองนะคะทุกคน ผมก็จะเก็บเอาใบที่เขาแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บแค่พอใช้เด้อค่ะทุกคน นี่จ้ะ อันนั้นติดลบข้างนอกจะเป็นหิมะเลยเด้อค่ะทุกคน เกือบอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ นะคะ ที่ว่าเป็นหิมะ เป็นหิมะ เป็นน้ำแข็ง เพราะว่าอากาศอันนั้นติดลบ 6 7 2 อาทิตย์ติดต่อกันจ้ะ อากาศเป็นลบ อากาศอันลบ 2 อาทิตย์ติดต่อกัน แล้วก็อาทิตย์ที่สองที่ว่าลบอันนั้น 7 ก็คือเป็นอันน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นหิมะ นี่จ้ะ ส่วนอันต้นน้อยนี่ก็ยังสมบูรณ์อยู่คือเก่าค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของตัวทากจะกินนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้อากาศแบบบวกจักกัน 15 16 บุ๋มถึงจะมาบำรุงนะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเก็บไปแค่พอใส่นะคะทุกคน ใส่อันนั้นน้ำพริกปลาร้าแจ่วบอง อันนี้ก็คือลักษณะต้นข่าเด้อค่ะ ต้นข่าก็สิประมาณนี้ ใบเขาก็จะไหม้ แต่ก็จะบ่รู้ว่า บุ๋มก็บ่ฮู้ว่าสิรอดบ่เด้อค่ะ แต่ก็คือดูแลกันไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อากาศก็กลับมาเป็นบวก 4 บวก 5 แล้วค่ะ นี่จ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้บุ๋มจะมาตัดใบมะกรูดนะคะ นี่จ้ะ ก็สิตัดเอากิ่งที่มันนั่น มันบ่มีลูกนะคะ ตัดเอากิ่งที่มันบ่มีหน่วยออกนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าหนาวเข้ามาแล้วใบเขาก็ติดลบ ติดลบติดต่อกัน 2 อาทิตย์เด้อค่ะ -6 -7 บุ๋มก็จะตัดยอดที่เขายังไม่มีลูกออกนะคะทุกคน ก็สิได้เก็บเอาใบมันใส่ช่องฟรีซ ก็สิได้เก็บเอาใบมันใส่ช่องฟรีซเด้อค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ถ้ากิ่งไหนที่ชำได้ก็สิลองชำเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ หน่วยก็กำลังงามค่ะ แต่ว่าก็หนาวมาแล้ว เฮาก็สิรอดบ่ก็แล้วแต่ตามสภาพอากาศ แล้วแต่ ก็คือยังไงก็ได้เด้อค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วย นี่นะคะ ติดลูกแต่ละพั่วแต่ละพวงนี่สุดยอดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เบิ่งคลิปผมตั้งแต่แรกๆนะคะ ที่ผมได้ซื้อต้นมะกรูดมา ผมจะปลูกก็สิเอาอันนั้น เศษผัก เศษหญ้า เศษอาหาร เศษใบไม้รองกระถางก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นขี้ม้าเด้อค่ะ บัดทีนี้ แล้วก็จะเป็นดินนะคะ แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ เศษไอ้เปลือกไข่ที่เรากินในบ้านนะคะ ที่เราใช้ทำอาหารทำกับข้าว ผมก็จะเก็บเปลือกไข่ไว้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ เก็บเปลือกไข่แล้ว เวลาผมจะปลูกต้นไม้ต้นหยัง ผมก็จะเอารองอันนั้น กระถางต้นไม้กับพวกเศษอาหารเศษผักนะคะ ก่อนที่จะเอาต้นไม้ลงปลูกค่ะ นี่จ้ะทุกคน ผมก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปตัดให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมา อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ มื้อนี้อันนั้น -1 แล้วค่ะ ข้างนอก บรรยากาศข้างนอกก็หิมะ กำลังคิดว่าเป็นหิมะแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นปุยๆ สีขาวๆ หน่อยๆ ฝนมันก็บ่แม่นประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปติดลบเด้อค่ะ ติดลบ เริ่มจากมื้อนี้ติดลบอันนั้น 1 ยามมื้อเว็น ยามกลางคืนก็ -2 มื้ออื่นติด 3 ค่ะ ติดลบ 3 ทั้งวัน กลางคืนก็สิ 5-6 องศา ก็สิอยู่ลักษณะนี้ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน บุ๋มก็คือกลัว ก็คือเป็นห่วงมะกรูดนะคะ ก็เลยสิไปตัดเอากิ่งที่มันนั่น ก็สิตัดแต่งกิ่งออกก่อนนะคะ ถ้าใบหลายโพดก็ย้านเขาน็อกไปจั่งซั้นจ้ะ นี่นะคะ เพราะว่าบุ๋มเก็บไปในอันนั้นแค่เป็นบ้าน นี่ค่ะ บ้านที่ต่อออกมาจากโรงเก็บของซื่อๆค่ะ นี่ผมก็ทำไว้ มันก็บ่แน่นหนาหยังหรอกทุกคน เพราะว่ามันไม่มีเครื่องทำความร้อน ถ้าอุณหภูมิอีหลีก็คือสิ 7-8 องศาประมาณนี้ข้างในนี่ค่ะ ที่ว่าลองดูนะคะ เพราะว่าถ้าออกไปยืนข้างนอกนี่ -1 นี่ก็สิมีความรู้สึกกันอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน บุ๋มก็ได้ตัดออกแล้วนะคะ นี่เด้อค่ะ ตัดออกประมาณนั้นตรงนึงค่ะ ก็จะไปเด็ดเอาใบเขา แล้วก็กิ่งก้านสาขา บุ๋มก็จะลองชำดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่นะคะ ตัดออกเพราะว่าตอนแรกว่าสิตัดให้มันนั่นลักษณะเหมือนต้นนี้นะคะ เตี้ยๆลงมาเนี่ย แต่ว่าก็คือลองให้มันพ้นติดลบไปก่อน อันนั้น 2-3 อาทิตย์นี้จ้ะ ผมถึงจะมาตัดสองกิ่งนี้ต่อนะคะ ที่มันสูงๆนี่ค่ะ อันสองกิ่งนี้ให้มันประมาณเป็นทรงกลมนะคะ นี่จ้า ต้นนี้แบบสมบูรณ์มาก เขียวขจีติดลูกเยอะ แต่ต้นนู้นคิดว่าต้นนู้นนี่เหลืองคักจ้ะ ตอนที่บุ๋มซื้อมาใหม่ๆนะคะ เขาจะเหลืองมาก เพราะว่าอันนั้นบุ๋มไปช่วยซื้อพี่ร้านมะกรูดมะนาวนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าแกป่วยมาก ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ค่ะ ก็ไปอุดหนุนซื้อ เปิดสวนเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ก่อนที่เพิ่นจะเสียชีวิต เปิดท้ายสวน เปิดสวนขายโละประมาณนี้ค่ะ ขายโละสินค้า ขายต้นไม้ นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้อุดหนุนเพิ่นมา ต้นใหญ่ ตอนแรกสิเอาต้นน้อย แต่ว่าก็สงสารต้นใหญ่จ้ะ เพราะว่าเขาเหลืองแบบถ้าบ่มีคนซื้อก็คือสิแต่นั้น ตายอยู่ตรงนั้นจ้ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ มาจ้าทุกคน บุ๋มอันนั้นเก็บมะกรูดมาแล้วนะคะ ก็จะทำความสะอาดนะคะ ก็จะล้าง ส่วนกิ่งเพิ่นบุ๋มก็ได้แช่ไว้ในอันนั้น ในกะปิแล้วก็น้ำดื่มชูกำลังนะคะ แล้วบุ๋มก็จะไปควบแน่นต่อไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคน จะล้างแล้วบุ๋มก็จะตากไว้ในกระด้งนะคะ ตากให้เขาอันนั้นสะเด็ดน้ำอยู่ในกระด้งแล้วบุ๋มก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่ช่องแข็งนะคะ ใส่ช่องแข็งแล้วบุ๋มก็จะเอาไปอบไปคั่วด้วยนะคะ จะเอาไปอบไปคั่วด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าบุ๋มจะทำพริกป่นนะคะทุกคน พริกป่นหมดเลยที่บ้านจ้ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดอันนั้นที่บุ๋มปลูกนี่ไม่เปื้อนเลยนะคะทุกคน ก็คือบ่มีแมง บ่เปียก บ่เหนียว บ่มีอีหยังแบบ บ่มีวัชพืชรบกวนเลยค่ะ นี่บ่มีศัตรูพืชนะคะ นี่จ้ะ บ่มีอีหยังแบบเฮ็ดให้ใบเปื้อนๆ มันเสียหายเลยจะสวยมาก นี่นะคะ มาที่นี่ผมก็ นี่จ้ะ ก็จะเอาใส่กระด้งนะคะทุกคน นี่นะคะ กระด้งน้อย นี่จ้ะ กระด้งที่ผมได้เตรียมไว้แล้วจ้ะ ที่ผมได้เตรียมไว้ ผมก็จะเอากระดาษทิชชู่แบบรองก่อนนะคะ แบบเป็นการซับน้ำ เพื่อจะให้เขาแบบแห้งเร็วแล้วค่ะ นี่จ้ะ เพื่อจะได้ให้เขาแห้งเร็ว นี่นะคะ ก็ นี่จ้ะ ก็จะผึ่งไว้จังซี่นะคะ นี่จ้ะทุกคน ผมก็จะทำการผึ่งไว้ประมาณจนกว่าแบบน้ำมันสิหยดนะคะ ก็จะคอยกลับไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ มาต่อกันแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผมก็จะแพ็คต้นมะกรูดนะคะ ก็ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำสักพักนึงแล้วค่ะ ก็จะแพ็คนี่นะคะ ก็จะแพ็คเป็นสองถุงด้วยค่ะทุกคน นี่จ้ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ ผมก็จะแพ็คใส่ จะใส่ช่องแข็งไว้นะคะทุกคน นี่ค่ะ สำหรับพอใส่ ส่วนอันแพ็คหนึ่งผมก็จะไปฝากอันพี่สาวคนไทยที่อยู่นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะแพ็คเป็นสองถุงนี่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า สวัสดีนะคะ